สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายน เข้าสู่ ดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2565 นี้ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือน ตุลาคมนี้กันบ้างนะคะในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ มีไพ่ Major Arcana มา ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะคะ จาก 10 ใบเนี่ยมีมาแล้ว 5 ใบนะคะ ใบแรกคือ The Fool ใบต่อมาเป็น The Strength นะคะ ใบต่อมาเป็น The Death นะ The Death และใบต่อมาเป็น Chariot นะคะ ใบสุดท้ายนะคะเป็น The Justice นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ บอกได้เลยว่าต้องทำทุกอย่างนะ ให้อยู่บนความถูกต้องสมดุลที่ดีนะ และจะทำให้ทุกๆอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำงานใหม่ ความรักครั้งใหม่ หรือเอกสารสัญญาต่างๆ หรือเรื่องสภาวะการเงินต่างๆ ก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องทำให้คุณจบ ลงนะคะ และบริหารให้ดีอยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง อย่าคิดทำอะไรที่ ไม่ถูกไม่ควรนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อ คุณต่อไปในอนาคตถึงขั้นติด ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือเข้าไปอยู่ใน พื้นที่ที่ถูกจองจำและกลายเป็นแพะรับบาปได้นะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ของชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังให้ดี ที่เหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการที่คุณมองโลกในแง่ดีมากเกินไปหลั่นล้าและประมาทมากเกินไปโดยเดอะฟูนั่นเองไม่มีการ คิดมากคิดเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ เพราะตอนนี้คุณก็มีปัญหาที่ ในเรื่องงานนะ ไม่สามารถที่จะขยับ อะไรได้มากมายนักนะคะ จากไพ่8ดาบ จากอะไรที่ทำให้คุณเกิดปัญหาในที่ทำงานในตรงนี้นะคะ 1นะใบแรกเลยคือ1ดาบนะคะคำพูดที่รุนแรงวาจาที่ฉะฉานมากเกินไป นะคะ ไม่มีการอ้อมค้อมนะ พูดชัดพูดตรงตรงประเด็นและเอาให้ถึงที่สุด ระวังเรื่องความเจ้าคิดเจ้าแค้นของคุณนะคะ โอนอ่อนได้ให้โอนอ่อนนะแต่โอนอ่อนให้อยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง นะคะ ทำอะไรที่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเอาไว้ บันทึกเอาไว้เป็นแหล่งข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน จะทำให้คุณปลอดภัยมากขึ้นนะคะ อย่ามองเห็นแต่เงิน ก้อนที่เข้ามานะ เงินก้อนที่เข้ามาในจำนวนมูลค่าที่สูงนะคะ หยิบยื่นโอกาสอะไรใหม่ๆให้คุณนี้ นะ ก็อาจจะทำให้คุณถูกหลอกได้นะคะ หากใครคิดที่จะไปเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนนี้นะ บอกได้ว่ามีโอกาสได้ไปสูงมากนะคะ แต่ที่ใหม่เนี้ยบอกได้เลยว่าอยู่ที่ ต่างถิ่นแดนไกลแม้กระทั่งเป็นต่างประเทศก็ได้นะคะ บางท่านก็ถูกยกย้ายนะคะ ไป ต่างจังหวัดนะ บางท่านก็ถูกรับมอบหมายงานนะคะ ให้ไปต่างประเทศ นะ ตัวคุณเองในเดือนนี้ก็เป็น2ไม้เท้านะคะ คุณวางแผนกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอาไว้แล้วนะคะ ว่าคุณอยากจะเดินทางไปทำงานที่ไหนอย่างไร หรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะ คิดที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะ ได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศแบบนี้นะคะ ก็ทำได้ด้วยเช่นกันเนาะ อย่างไรก็อย่าลืมดูเอกสารสัญญาให้ดีนะคะ การไปครั้งนี้บอกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลนะ จะทำให้คุณได้เห็นลู่ทางช่องทางใหม่ๆมากขึ้น นะคะ จะทำให้คุณแบบว่ารู้สึกว่า ชีวิตนี้คุณควรที่จะเดินอย่างไรต่อไป เพียงแต่ว่า พอมีโอกาสเข้ามามากขึ้นเนี่ย คุณก็ไม่ยอมที่จะเปิดรับ จากไพ่สี่ถ้วยนะคะ เนี่ยนั่งกอดอกเอาไว้นะ ไม่ยอมตัดสินใจ ไม่ยอมเปิดรับทุกๆอย่างสักทีนะคะ ให้เรามาระวังนะว่าโอกาสครั้งนี้จะหายไป เห็นมือนี่ไหม คุณนั่งกอดอกหลับตานะคะ ถ้วยอีก3ใบวางไว้ คุณก็ยังไม่สนใจเลย เพราะฉะนั้นแล้วดูให้รอบด้านนะ อะไรที่คุณไม่เคยทำคุณต้องหัดลองทำนะคะ ไพ่เดทมาอะไรที่ไม่ถูกที่ถูกทางมันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยวางต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรืองานอะไรการค้าขายต่างๆ ที่คุณได้ทำมาอยู่นะ มันถึงทางตันไปไม่ได้แล้วก็ต้องยอมที่จะยุติลงนะคะ ก่อนที่จะเป็นปัญหาเรื้อรังมากขึ้น จนทำให้ถึงขั้น ไม่สามารถกระดิกตัวไปไหนได้นะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนั่นเอง เนาะคุณมีความ นิ่งสุขุมด้วยตัวคุณเองนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ตัวคุณเป็นคนที่นิ่งได้อยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีอะอารมณ์ของคุณมันพุ่งพล่านนะคะไพ่เลยบอกว่าให้คุณมีสติอยู่ตลอดเวลานะ ใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวาน สยบเรื่องราวที่กำลังเจอ ร้ายๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร หยุดนิ่งคิด นะ แล้วค่อยๆจัดการจัดระบบให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งกลัว นะ เปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าบริษัทจะต้องปิด เพื่อทำให้คุณโยกย้ายหมดวาระจากตรงนี้นะ บางท่านก็เกิดอาการเกษียณ เนาะ ก็ต้องเกษียณนะคะ แล้วคุณจะได้มีชีวิตที่มีความสุขหลั่นล้ามากขึ้น คุณก็มีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้เลยนะว่า คุณจะออกไปทำอะไร แล้วคุณจะได้ไม่รู้สึกไขว้เขวต่อไปในอนาคต นะคะ เดือนนี้ก็เลยจะต้องระวังเรื่องคำพูดของคุณด้วยระวังความหยิ่งในศักดิ์ศรีของคุณนะ เนี่ย จะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะ ต่อมาในสภาวะการเงินเดือนนี้นะคะระวังเรื่องการใช้เงินที่ สนุกสนานให้อิสระมากเกินไป นะคะก็เลยจะกลายเป็นว่าเกิดภาระหนี้สินตามมาได้นะคะ บางทีมันเป็นเรื่องที่มันตามมาจากในอดีตแล้วล่ะ นะมันเลยทำให้การเงินของคุณค่อนข้างที่จะรัดตัวในตอนนี้ความใจดีของคุณในการไปช่วยเหลือผู้อื่น นะทำให้การเงินของคุณมีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่เป็นไรเนาะค่อยๆตั้งสติ เคลียร์จบ นะคะแล้วจะจบได้ด้วยดีนะบางทีคุณใช้ความรุนแรง ในเดือนนี้นะคะในเรื่องการเงินก็ไม่สามารถที่จะ ได้คืนหรอกแต่ถ้าเกิดคุณไปทำสัญญาเกี่ยวข้องกับการเงินเอาไว้นะคะใครจะมาหยิบยืมเงินคุณก็ตามมีหลักฐานการค้ำประกัน เนี่ยมีหลักฐานการค้ำประกันทำเอาอะไรออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรการเจรจาด้วยความพูดที่ดีๆนะการเจรจาด้วยคำพูดที่ดีๆก็จะทำให้คุณนะคะ ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้มากขึ้นการเงินของคุณนะบอกได้เลยว่า ถึงแม้จะติดขัดแต่ในเดือนนี้มองว่าถ้าคุณจัดระเบียบดีๆนะคะในทุกๆอย่างให้ดีคุณคิดที่จะหาเงินกู้ในตอนนี้ อาจจะดูเป็นไปได้ยากแต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปพูดคุยเจรจาด้วยความอ่อนน้อม นะ มีโอกาสที่จะได้สูงเหมือนกันนะคะ บางอย่างคุณจะได้ตัดภาระค่าใช้จ่ายออกไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะแต่มีภาระในเรื่องเกี่ยวข้องกับ ค่าเดินทางที่เข้ามาหรือยวดยานพาหนะต่างๆที่ถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนด้วยอายุเขาที่มากขึ้น จนทำให้ไม่สามารถใช้งานต่อได้เลยจะต้องเปลี่ยนรถใหม่ นะคะหรือโยกย้ายต่างถิ่นที่อยู่บางท่านได้รับที่ดินมรดกเข้ามาด้วยนะคะในเดือนนี้นะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะต้องทำใจยอมรับความจริง นะและเริ่มต้นใหม่ในเรื่องการเงิน ปรับปรุงแก้ไขได้นะคะแล้วการเงินของคุณจะยั่งยืนได้ในอนาคต อย่าปิดกั้นโอกาสอย่าหลับตาโดยไม่มองหาโอกาสในทางการเงินต่อไปนะ นี่ นะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะ เรียนรู้เรื่องการเงินใหม่นะคะ หากชาวลัคนาราศีพิจิกคิดจะมูในเดือนนี้นะคะ 1ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความตายเนาะความตายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญลงศพทำบุญให้กับ เกี่ยวข้องกับผ้าห่อศพ แม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับการบริจาคเลือดนะคะการประกัน ต่างๆคุณสามารถทำประกันเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ต่างๆได้มีการรองรับแล้วก็ไม่เจ็บหนักนั่นเองเนาะ และเรื่องเกี่ยวข้องกับ กฎหมายนะคะ The Fool ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณชอบนะคะแม้กระทั่งพระพิฆเนศคุณก็สามารถทำได้นะคะหลายๆอย่างในเดือนนี้คุณสามารถ ภาวนาตั้งจิตอธิษฐาน ได้นะคะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะเนี่ย The Death แม้กระทั่งเจ้าที่ที่บ้าน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษที่อยู่ที่บ้านคุณนี่แหละ จะสามารถช่วยเหลือให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากจะมูอะไรสามารถทำได้เลยส่วนในบ้านเนี่ยถ้าเกิดมีของเสียของพังไฟดับนะคะโดยเฉพาะช่วงกลางบ้านนะ ก็จัดการแก้ไขซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะคะแล้วฮวงจุ้ยของคุณจะดีขึ้นเนาะการเงินของคุณปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆก็จะ ราบรื่นได้มากขึ้นนั่นเองนะหน้าบ้านถ้ามันดูรกๆนะคะ ดูไม่สามารถที่จะเดินเหินได้สะดวกมีการกระเกะระกะก็จัดการปรับปรุงพื้นที่การเข้าออกให้ดูสวยงาม ราบรื่นก็จะช่วยให้หลายๆอย่างในชีวิตคล่องตัวได้มากขึ้นนั่นเองนะสุขภาพในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ 1 ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับ ช่วงกลางตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกิน การผ่าตัด นะคะหรือเรื่องที่จะต้องเข้าไปดูแลรักษานะบางท่านถ้าใครยังไม่เคย บริจาคเลือดนะคะก็ลองไปบริจาคเลือดตรวจสุขภาพดูได้เนาะ ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินหน่อยนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยจะส่งผลเกี่ยวกับช่วงกลางตัวคือกระเพาะลำไส้ของคุณเนี่ยจะมีปัญหาได้นะแม้กระทั่งการเจ็บร้าวนะคะทาง เกี่ยวข้องกับกระดูกเนาะทางร่างกายในฝั่งซีกซ้ายของตัวคุณนะคะการ มีปัญหาทางสายตานะ แม้กระทั่ง การแพ้นะคะตามผิวหนังต่างๆก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยการที่อากาศเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนเนาะการเดินทางออกไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าโควิดนะคะจะปรับมาเป็นการเฝ้าระวัง ขั้นสูงเนาะโรค เฝ้าระวังในระดับสูงเนี่ยก็คุณก็มีโอกาสที่จะติดได้นะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรนะคะในเดือนนี้สุขภาพของคุณก็อยู่ที่ตัวของคุณเองในการที่จะดูแลจัดสรรปัญหาการกินความเป็นอยู่ต่างๆด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะระวังการเบื่ออาหารไว้หน่อยนะคะออกกำลังกายด้วย เนาะเปลี่ยนบรรยากาศถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ที่เดิมแล้วไม่โอเคคุณก็เปลี่ยนบรรยากาศให้สภาวะจิตใจคุณ ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสคิดอะไรมองอะไรให้เป็นธรรมชาตินะคะถ้าเกิดรู้สึกว่าการอยู่ในสื่อโซเชียลแล้วทำให้จิตใจคุณตก นะก็ตัดสื่อโซเชียลออกไปสักวันหนึ่งหรือ2วันทำให้จิตใจคุณสบายขึ้นรับฟังแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆก็จะทำให้คุณมีสภาวะจิตใจที่ฟื้นฟูขึ้นมาได้นะคะ บางท่านก็มีการนะระวังนะคะการสูญเสียอะไรบางอย่างไปเป็นวัฏจักรของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็อย่าลืมยอมรับความจริงในจุดนี้นะคะใครๆก็หลีกหนีความ เกิดแก่เจ็บตายไม่พ้นนั่นเองเนาะ อาจจะสูญเสียของรักไปได้นะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกในด้านความรักนะคะ ก็ ยังไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไร1คุณยังไม่คิดที่จะจริงจังกับใคร2นะคะคุณมีอดีตที่เจ็บปวดกลับมานะยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ ยัง เรียกว่าไม่ลืมคนรักครั้งเก่าเนาะและในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะบ้างาน เนาะสนใจในเรื่องงานโปรเจกต์ต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่นะปัญหาต่างๆที่คุณกำลังแก้ไขแม้กระทั่งบางท่านที่เรียนอยู่ก็มุ่งมั่นในเรื่องการเรียนที่คุณต้องการที่จะได้ อย่างมาก นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องความรักคนโสดก็เลยไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นแต่ถามว่ามีไหมมีนะคะมีคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้ามาหาคุณนะคะเป็นทั้งชาวต่างชาตินะและเป็นทั้งคนที่อยู่ในประเทศเนาะบอกได้เลยว่าเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถสูงนะคะก็ขอให้ดูให้ดีๆนะว่าคุณอยากจะเปิดใจพิจารณาเขาไหมนะคะหรือจะเลือกเป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ ก็แล้วแต่คุณค่อยๆศึกษาพัฒนากันไปอย่ากลัวการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะเพราะไม่งั้นแล้วคุณก็จะได้โสดไปตลอดชีวิตนั่นเองนะแต่พอมีความรักเข้ามาก็ต้องระมัดระวังเรื่อง การหึงหวงหวาดระแวงต่างๆนะคะก็จะทำให้คุณ เครียดได้นั่นเองนะ ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณจะตัดสินใจได้ชัดเจนว่าคุณจะเอาหรือไม่เอานะคะว่าให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาต่อไปหรือเปล่าด้วยตัวของคุณเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรดีเสมอนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะอยู่บนพื้นฐานที่ชัดเจนไม่ว่าใครจะทำอะไรคุณในเรื่องความรักเขาก็จะไม่สามารถมากล่าวหาได้ว่าคุณจะกลายไปเป็นมือที่3ของใคร นะดูให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดความเจ็บปวดเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะต่อมาในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีเวลาให้กันน้อยลง นะเพราะว่าคุณมีงานมีภาระการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวทั้งในบ้านนอกบ้านเนี่ยเยอะมากขึ้นทำให้คุณเกิดความเครียดสะสม นะคะและความหวาดระแวงต่างๆคุณเบื่อที่จะแบบเจอหน้ากันทุกวันแม้กระทั่งการบอกรักกันทุกวัน นะคะบอกรักกันบ้างนะพูดจาก็ระมัดระวังคำพูดที่จะเป็นการทิ่มแทงทางอารมณ์ให้กับคนรักของคุณ หรือคนที่คุณรักนะคะ รอบๆตัวคุณเนี่ยเพื่อนร่วมงานคุณก็ต้องระวังด้วยนะ จะทำให้กลายเป็นว่าใครเขาก็ไม่สามารถ เข้ามาเป็นทีมเดียวกันกับคุณได้นะคะไม่กล้าหยิบยื่นความช่วยเหลือนะ อ่อนน้อมถ่อมตนให้เยอะๆนะคะบอกรักคนที่คุณรักที่ยังอยู่ในตอนนี้ให้มากๆความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีก็ ขอให้ให้อภัยนะคะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วไปเลย นะมันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้นะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะดีที่สุด นะ เดือนนี้เนี่ยบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเลิกลานะไม่เอาแล้วฉันอยากได้อิสระ ค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในรูปแบบไหนเมื่อคุณคิด ใคร่ครวญมาแล้ว คุณย่อมตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าคุณจะเสียใจในภายหลังไหมหรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือเปล่าเพราะเมื่อคุณตัดสินใจจัดการลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ยอยากคิดที่จะย้อนกลับไปจะไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ ก็ขอให้คิดทบทวนให้ดีๆนะชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งหลายนะคะ ถ้าเกิดวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน นะหรือ ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาก้าวหน้าได้มากขึ้นลองคิดทบทวนดูให้ดีนะคะ ถามว่ารักกันดีไหมก็บอกเลยว่ามีการรักกันดีอยู่นะเพียงแต่ว่า ความหวาดระแวงบางอย่างมันทำให้คุณเครียดจนกลายเป็นภาวะสะสมนะ คนรักของคุณสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูแลรักษาเขาไว้ให้ดีนะก่อนที่คุณจะรู้สึกว่า คุณไม่น่าที่จะไม่สนใจเขาเลยนะคะดูให้ดีๆนะใส่ใจเขาหน่อยนะคะเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้าและน้องยูนิคอร์นต้องการบอกอะไร กับคุณนะคะใบแรกนะคะ Family Culture นะ ก็ วัฒนธรรมภายในครอบครัวนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติชนชาติไหนนะ การเคารพ นะคะกฎระเบียบวัฒนธรรมประเพณีของคนในครอบครัวบรรพบุรุษของคุณทั้งหลายจะทำให้เรื่องราวต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะลองกลับไปเรียนรู้ประวัติของครอบครัวคุณดู นะแล้วจะทำให้คุณได้รับคำตอบบางอย่างในสิ่งที่คุณกำลังต้องการค้นหานะคะ Happy Surprise นะคะ นี่บอกได้เลยว่า กำลังมีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะชาวลัคนาราศีพิจิกเมื่อคุณ กล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเองอ๋อลืมบอกว่าคนที่มีคู่แล้วนะคะมีโอกาสนะที่จะพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันด้วยนะคะระวังถ้าเกิดคุณไม่ ได้คิดที่จะตั้งใจในเรื่องความรักที่จะมีบุตรในเดือนนี้ถ้าคุณไม่ระมัดระวังมีโอกาสมีบุตรค่อนข้างที่จะสูงด้วยเช่นกันนะ ต่อมานะคะใบสุดท้ายออกมา2ใบเลยก็ change นะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงนะ เรื่องที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมาทำเรื่องราวเดิมๆสิ่งเดิมๆแล้วถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเป้าหมายต่อไปแล้ว นะคะ ปรับปรุงกฎระเบียบใหม่ ช่องทางใหม่ เรื่องราวใหม่ๆไพ่เด็กมาคือการเปลี่ยนแปลง นะคะ เปลี่ยนแปลงได้ลาจากได้นะคะ การพลัดพรากได้ต้องหยุดแล้วก็ต้องจบนะคะ ใบต่อมาใบสุดท้ายที่ติดออกมาพร้อมกันคือ Brother or Sister ลองปรึกษาพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายของคุณดู นะ แล้วเรื่องราวเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขออกไปได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Romance Angel นะคะ นางฟ้านะ อยากจะบอกอะไรทุกๆคนนะคะ ในเดือน ตุลาคมนี้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งหลาย ใบแรกนะคะ Romantic Feeling นะทำตัวเองให้มีความน่ารักอ่อนโยนมีความโรแมนติกบ้างนะคะ แล้วความรักของคุณจะหวานชื่นมากขึ้นนะ ใบต่อมา Worth Waiting for นะคะ คุ้มค่าต่อการรอคอยนะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้คุ้มค่ากับการรอคอย คนคนนี้เนี่ย ใช่แล้วใช่แน่ๆสำหรับคุณนะคะ ฮันนีมูนว้าวไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ดื่มด่ำกับช่วงเวลาดีๆ ความทรงจำดีๆ เอาไว้นะคะ เมื่อเจอคนคนนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านี้ให้ดีนะ ถึงแม้ว่า อาจจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานต่อไปในอนาคต นะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีชีวิตและความทรงจำอันสวยงามในด้านความรักของตัวคุณนั่นเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ ขอให้เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิก ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวปัญหาอะไรนะคะ ก็ หมั่นยิ้มแย้มกับตัวเองเสมอนะคะ อะไรที่เดินไม่ถูกทางหรือรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถ เดินต่อไปได้แล้ว ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนจบก็ต้องจบนะคะ และไปเลือกทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม กลับไปดูแล เรื่องราวเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ ประวัติต่างๆนะคะ และจะทำให้คุณเพิ่มเติมความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะ อย่าลืมสร้างความโรแมนติก ความอารมณ์น่ารักกุ๊กกิ๊กในตัวคุณ และ ชื่นชมตัวเองบ่อยๆนะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความประทับใจตรงนี้เอาไว้ ให้กับตัวคุณเป็นกำลังใจให้คุณต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ